สวัสดีค่ะ พบกับรายการแตกต่างแต่ไม่แตกแยก รายการที่จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศความเป็นอยู่ของนักศึกษาในหอพักของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลากันค่ะ ค่ะมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาได้เริ่มต้นการดำเนินโครงการพัฒนานักศึกษาสายครุศาสตร์โดยใช้หลักสูตร Extra Time และหอพักเป็นพื้นฐานอย่างต่อเนื่องในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา โดยได้ดำเนินการพัฒนานักศึกษาสายครูคู่ขนานไปกับการสร้างหอพักนักศึกษาโดยใช้หลักสูตร Extra Time และหอพักเป็นพื้นฐานก็คือนักศึกษาสายครุศาสตร์บัณฑิตทุกคนจะต้องพักอาศัยอยู่ในหอพักของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาตลอดระยะเวลา สาม ปีการศึกษา โดยตลอดระยะเวลา สาม ปีการศึกษานอกเหนือจากนักศึกษาจะได้เรียนตามตารางเรียนปกติแล้วนักศึกษายังจะได้รับกิจกรรมเสริมนอกห้องเรียนอีกด้วย
ก็คือเราก็กลัวว่าเราไม่รู้จะอยู่กับเพื่อนได้ไหมเพราะว่าเรานั้นเป็นส่วนน้อยคือใครพูดกันก็ส่วนมากก็จะเป็นเพื่อนที่เป็นมุสลิม
แรกนะคะก็ทำให้ได้พบเพื่อนแล้วก็ได้ปฏิบัติแบบละหมาดอะไรในหอพักพร้อมๆกัน
ค่ะก็เป็นมุสลิมที่อยู่ในจังหวัดกระบี่ค่ะ ตอนอยู่กระบี่ก็จะใช้ภาษาใต้ในการพูดคุยสื่อสารกันค่ะ ตอนรู้ว่าต้องมาอยู่ยะลาก็กังวลเหมือนกันเพราะเราไม่สามารถที่จะพูดมาลายูและก็สามารถฟังไม่เข้าใจค่ะ
มีการอยู่ร่วมกันนะครับทำให้ไม่มีความแตกแยก แต่มีความแตกต่างในบางบุคคลนะครับ บางคนก็มาจากสถานที่ที่มี ความอุดมสมบูรณ์หรือมีความเจริญนะครับ แต่บางคนก็มาจากสถานที่ที่มีความขาดแคลนหรือที่ชนบทนะครับ
Saya berasa takut, tak selesa kerana dalam bilik ada seseorang beragama asing. Tetapi apabila saya mari duduk bersama dengan kawan-kawan, saya pun berasa gembira sekali. Seperti kita dah kenal lama.
ได้มาพบปะเพื่อนๆใหม่ๆนะครับที่มีความแตกต่างในด้านภาษาศาสนาและวัฒนธรรม แต่เราก็สามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับ แล้วก็เราได้มา แลกเปลี่ยนความรู้ในด้านภาษาวัฒนธรรมท้องถิ่น ที่มีความแตกต่าง
เราเข้าใจเขาเขาเข้าใจเราค่ะ อะไรที่เขารู้ว่ามุสลิมทำไม่ได้เขาก็จะเลี่ยงค่ะ สรุปคือนะคะอ่าไม่มีเหตุผลอะไรเลยค่ะ ที่จะทำให้พวกเราอยู่ด้วยกันไม่ได้
จุดเด่นของการสร้างครูของสถาบันแห่งนี้คือ ครูทุกคนที่จบไปแล้วจะต้องได้เรียนในรายวิชาการสอนในโรงเรียนตาดีกา และรวมไปถึงการสอนวิธีแบบทวิพหุภาษา